ได้แล้วต้องดู
มัวแต่เล่นกับเด็ก
อะไร
มัวแต่เล่นกับเด็กเดี๋ยวลูกค้าก็หนีหมดหรอก
อ้าว
เจมรอเลยนะกินยาคูรอเดี๋ยวป้าทำให้ลูกค้าก่อนแป๊บนึง
กินยาคูรอก่อนนะ จ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
จ้าเออดีมาก
ของพี่เขาชาเย็นหวานน้อย
ค่ะเดี๋ยวนะชาเขียวน้องคนนั้นก่อน
ครับผม ลูกสาวชาเขียวแก้วเดียวอ่ะ
เออน้องคนนั้นก่อนแล้วก็พี่เขาชาเย็นหวานน้อย
ชาเย็นจ้า ไปไหนล่ะ แป๊บนึงนะครับนม พี่เขาชาเย็นหวานน้อยนี่ของเจมส์ของเจมส์เหรอ นี่พี่เขา
ของพี่เขา
เจมส์อ๋อโอเค
ไอเจมมันเอาแบบนั่น
เอาแป๊บนึงนะ น้องนม
อ๋อน่าเกลียด น่าเกลียด
กาแฟบ่ะ
น้ำเขียว
อ๋อน้ำเขียวโซดาจ้าจ้า เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง
ลูกสาวได้แล้ว ได้หลอดได้ลูก
พี่กุ้งมันจะบ้าบ่
ใช่ เป็นกะทิเลย
จ้าพี่ชาเย็นหวานน้อยหลอดด้วยนะครับ
ตามว่าชอบลูกค้าหนูยืนกินปลาต้องโกอยู่
จ้า
เอาชาเย็นของพี่เก๋ด้วย
ชาเย็นพี่เก๋ด้วย
เห็นบ่เห็นบ่ท่านเลยท่านจะหลิ่นหลาย เกมเดียวแล้วล่ะ
เดี๋ยวเจมส์เดี๋ยวลุงขายของก่อน
เดี๋ยวป้าทำให้แป๊บ
ครับครู
โกโก้ค่ะ
โกโก้ แก้วอ๋อโอเค อ่ะได้แล้วครับ
ไหนว่าคนไหน
น้
พี่กุ้งแก้วมันเล็ก
ของเจมส์แล้วก็ชาเย็นของน้องแล้วก็ของพี่เก๋
น้องเขาน้ำเขียวโซดา
น้ำเขียวโซดา
ำล้อเริ่มเยอะหรอก
เยอะแล้วจ้าตอนนี้เตรียมหน้าร้านแล้วรอสักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง
เออเดี๋ยว เมื่อกี้ยืนกินปลาต้องโกอยู่เห็นไหมล่ะ
มีแก้วมาไหม เอาแก้วมาด้วยป่ะ
ไม่มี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 
ใส่ ไม่เอาเหรอ
ได้ไหม
ได้มานี่ไงเดี๋ยวหิ้วมา
ใส่เต็มให้น้องเลยก็ทัน เอาโซดาไหม กูกระงุ้ง
รถมันติดไงคนมาพร้อมกัน
มาพอแล้วนะ
อ้าวได้แล้ว
เท่าไหร่ครับ
20 บาท ครับ
ที่วัดเหตุบทถึง
ชาเย็นของน้องและของพี่เก๋
เดี๋ยวให้น้องเจมมันก่อนนะ
แล้วก็ของครูโกโก้
นานมา ให้ค่ะ
ไป500 2 3
เดี๋ยวให้เจมก่อนเดี๋ยวมันโวยวายมันมาก่อน
4 400
ป้าทำแป๊บเดียว
ขอบคุณครับ 160
เดี๋ยวนะตัวเองขอรอขอแป๊บนึง
อ๋อน้องใส่ถุงด้วยใช่ไหม
ของน้องเจม
อันนี้ของครู น้องนมชาเขียวมะนาวครับได้
เดี๋ยวเดินหาพี่บัสแป๊บเดียว
แป๊บนึงนะครับ บีบมะนาวก่อน
น้องบอลด้วยฝั่งนี้
ผู้การบอลรอแป๊บนึงนะครับ
มันทำแป๊บเดียว พี่สุด้วย
แต่เกมน้องบอกให้
น้องนุชมาอีก
พิสูจน์ด้วยครับ
เอาพรใส่
นี่ก็ใส่แก้ว
ไปขยะนู่น เออน้องไป นู่นน่ะขยะ เอานี่ต่อ
ครับผม
ทีเพื่อนเลยนะ
ไม่ตะกี้ก็ยืนกินปลาล็อกโกอยู่
วางก่อนวางก่อน
มัวแต่เล่นเอาไป
ครับ
ของน้องเจมส์ แล้วก็โกโก้ใช่ไหม
เขาจะเปลี่ยนเป็นน้ำแดง
โกโก้ของครูใส่ได้แล้วครับ
บ่แสบมึงกับเราเยตีเด้อเจมส์
35อร่อยอยู่แล้วร้านประวัน บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊าย
บ๊ายบายลูกบ๊าย
แซ่บ
บาย
บาย
ไม่แซ่บไม่รู้ซื้อไปกินหมดตลอด
พี่วันนี้
ลูกค้าเยอะเจมส์เดี๋ยววันหลังก็คุยกันใหม่นะ
เออ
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 ดีมากดีมาก
โกโก้ รถเราแป๊บนึงนะ
พี่ตู่เอาอะไรนะน้ำแดงเหรอ
เอาน้ำแดง
แป๊บนึงแป๊บนึง
โซดา แก้วใหญ่
ค่ะค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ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 ไป หนูจะนั่งแท็กซี่นั่งรถเมล์ก็
จะไปไหน
เรื่อง บ๊ายบายบ๊ายบาย พรุ่งนี้มากันใหม่นะ
ให้เจมส์แกไม่มาก็ไม่มีลูกค้ามาหรอกเจมส์ บีบมะนาวไว้เลยนะ
ชาเขียวมะนาวครับ
หนูรอแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะ
พี่วันหลายคิวอยู่
ได้ครับ
เดี๋ยวบีบมะนาวแล้ว
โอ้แล้วก็
ของน้องนุชเห็นไหม
ฝาคู่ไปไหนนี่อ๋ออยู่นี่
ปิดไม่ได้
ปิดไม่ได้อีก ให้เขาดูดก่อน
ครูมันล้น
ของหนูอะไรบ้างนะของคุณเก๋ด้วยใช่ปะ เอาเหมือนกันใช่เปล่าโอเคไม่ต้องใส่ ไปนิดนึง
ขอบคุณนะครับ ก่อนครับ
ของคุณเก๋จะหวานกว่าของเรานิดนึงนะ นมสดเหมือนกัน
ของเก๋ก็เอาหลอดไว้ข้าง
เอออันนี้หวานนะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ของเราใช้อันเดียวกัน
เขียวมะนาวน้องในแก้วใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ของน้องผู้หญิงอะแก้วใหญ่ของน้องผู้ชายมาก่อนอันนี้ของนางนั่นแหละนะ
จ้ะ
เสียบหลอดเลยน้องนุชแป๊บหนึ่งนะ ที่ฉันไม่ได้เตรียมมัวแต่กินปลาต้องโก
อันนี้ของ
เก๋มันจะหวานกว่าของเขา
พี่เก๋เอาหลอดไว้ข้าง
อันนี้ของนางอันนี้ของนาง อันนี้ของพี่ ตาก็มา
ไข่บอบัง แล้วก็ชาเขียวใช่ไหม
หลวงตานิมนต์กับน้องนนท์ก็ได้ครับ ครับ
ชาเขียว
อันนี้ของพี่
ของพี่สูด้วยนะแดงโซดาแก้วใหญ่
จ้าจ้าจ้า
เอาให้พี่สูก่อนพอนเขาเอาแดงโซดาเฉยๆ
โอเคโอเคได้ได้ เดี๋ยวกูเดี๋ยวครับแป๊บ
โหไม่เป็นไรหนูผ่านวันเนี้ย
นี่ถามได้ด้วยเหรอ
ลูกค้าเยอะ
ของพี่สุ
ขนมพี่อะค่ะ
พี่เขาเอาแก้วใหญ่
พี่สุ
อืม
อ้าว
เอาน้องนุชนะ
ชาเขียวมะนาวนู่น พี่สุได้แล้ว
เท่าไหร่คะแก้วใหญ่นะ
จ้า
แก้วใหญ่ด้วยค่ะนี่ค่ะ
ของเรียบร้อย
ครับ จ้า
ครับ
สวัสดีครับลูก
อุ้ย เป๊ะเลยค่ะ
เออวางไว้เดี๋ยวเก็บเอา
เหลือ4 บาท โอเค
จ้าชาเขียวมะนาว
ไปแล้วค่ะ
โอเค อ่ะให้น้องก่อนเดี๋ยวค่อยบีบใหม่ เดี๋ยวให้น้องนุชก่อนแล้วก่อน
ให้ จ้า
พี่วันของหนู
จ้า
เอาหนูเอาอะไรมั่ง
แล้วก็สองแก้วเอาเข้มปกติแก้วหนึ่ง
ครับ
เอาเข้มปกติแก้วนึง
เข้มปกติหวานน้อยแก้วหนึ่งแล้วก็อีกแก้วหนึ่งแบบเข้มเข้ม
80 ขอบคุณครับ
เข้มเข้ม
เดี๋ยวแก้วเข้มเข้มหนูจะเสียบหลอดไปเลย
โอเค
เข้มปกติกับเข้มเข้ม
แม่ค้ายังจะงงอยู่บอกลูกค้าด้วยเนาะแม่ค้าก็สมองไม่ไปนะจะบอกให้
เขาเป็นแฟนกันไงผู้หญิงกินไม่เข้ม
สอง สาม
ผู้ชายกินเข้ม
อ๋อ
อันนึงเอาปกติเนาะโอเค
ปกติกับเข้ม
ปกติกับเข้มเข้ม
เข้มเข้ม
เข้มๆเดี๋ยวพี่วันทำปกติก่อน แล้วพี่ก็จะ
ชุดใหญ่ครับลูกค้ามาพร้อมกัน น่าจะลงรถเมล์คันเดียวกันนั่งดูท่านี่ <laughs> น้องนุช
พี่เพิ่งจะกินปลาต้องโขไปสองอันเองแล้วก็เล่นกับไอ้เจมอยู่พ่อก็มายืนพืชเลยอ่ะ
นั่ง รอนะไม่มีใครหนี
อันนี้ปกติเข้มน้อยหน่อยเข้มปกติ แล้วก็ของหนูมา นี่โอวัลตินกับกาแฟใส่น้ำตาล
2 3
น้องนุชสาม น้องบอลกินอะไรจ้าบอลเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ถามไปงั้นเลยน้องบอล
หาอะไรเลยอีกแก้วนึง
เบื่อ
ของเด็ก เดี๋ยวแป๊บนึง วันจะตื่นแล้ว เราก็ว่าอยู่ทำไมคนไม่มาตอนเช้า
เอาไปครับ
อันนี้ของน้องนุช ไม่หวานไม่หวาน
ขายกาแฟ มาพร้อมกัน
เอาเข้มๆเลยอันนี้
ครับ
เนื้อมาเทให้น้องก่อนนะ
ได้ดีจ้ะ
ลดได้ค่ะ
จ้า
หนูรอแป๊บหนึ่งนะลูก
แป๊บนึงนะครับ
ของสับแก้วเสร็จ
อ้าวนี่ของน้องนุชก่อน
นี้เข้มๆ หนึ่งสอง
จ้า นุช3แก้ว 1 2ผมครับ <coughs> ไอ้จ้าน้อง
บอลบีบมะนาวไว้ให้น้องคนนั้นแล้วได้บีบเยอะๆเขากินเปรี้ยว
บีบแล้วบีบแล้วจ้า บีบเยอะอยู่แก้วใหญ่
ไอ้ใหญ่
รอแป๊บหนึ่งนะน้อง
รอไม่ได้
<coughs> รอหน่อยนะ
ได้
รอไม่ได้เหรอโอ้ยอันนี้หวานน้อย
รอไม่ได้ก็รอ
รออะไร
ยังครับ น้องเขาบอกว่าพี่เนยไม่อยู่ บอกว่าพรุ่งนี้โอนให้นะคะ รอพี่เนย
อันนี้เข้มๆนะลูก
250น้องเนยบอกน้องเข้าไปแล้ว
น้องนุชอันนี้เข้มมาก
อันนั้นเข้มมากใช่ไหม
เข้ม
อันนี้ปกติ
นี่เข้มมาก
อ้าวอันนี้ปกติให้หนูจำเอาเอง
ครับ
หนูจะเสียบกับไม่เสียบหลอด
ปกติ เขียวมะนาวแก้วใหญ่
น้องบอลกินอะไร
ชาไทยนมสดจ้า ลูกสาว
เอานมสดแก้วหนึ่ง
จ้ะได้ลูกแป๊บนึงนะครับ
จ้าจ้าจ้าแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวของน้องเขาโกโก้ใช่ไหมเนี่ย
แป๊บนึงลูก จ้าจ้าจ้า เขียวมะนาว แก้วใหญ่แล้วก็โกโก้
อาเทดูดิเต็มป่ะน้องก็กินเปรี้ยวนะ
ได้ครับหนึ่งเลขบัญชีอยู่กับน้องเขาแล้วแหละได้ครับ น้องชอบเปรี้ยว โอเค
ชาก็จะเข้มหน่อยนะลูกแป๊บนึง เอาไปแล้วก็โกโก้
อะไรจ้า
โทษทีนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับรอไหมมาพร้อมกัน
เข้ามาพร้อมกันเลยวันนี้เดี๋ยว
โกโก้แล้วของน้องเพนแล้วก็ลูกสาวนมสด
เร็ว
ครับผม
ชงเองไหมน้อง
ไปมาด้านนี้เลย
ตักน้ำแข็งเองไหม
ตักเองเลยน้องน้ำแข็งอ่ะ
ตักน้ำแข็งรอมันไม่มีที่เข้า ปั่นไอ้พ่อปั่นโกโก้ดิ
มา
ทำนมสดให้ลูกสาวน้องบอลยังไม่ได้เลยนะ
ผู้การบอลรอสักครู่
เออไม่ล้าง
การไม่รีบ
เปล่าเปล่าแต่ว่าเร็วๆ
ปั่นโกโก้เลย สาวแก้วจ้ะ
แล้วน้ำแข็งขาดมาดิ
ครับ
ครับครับ
จะกดดันพี่ว่าไหล
เปล่า
เอามา
อ้าว
คนอันนี้ต่อ
ก็ต้องดูให้
ฮะโอ้ยกินเวลากินโลดนั่นแหละพี่บ้านบีบนมใส่บ่ท่านกินแล้วลูกค้ามาหยุดกึกเลย
มาก็สั่น ว่าไปซื้อ
แล้วซื้อปลาลูกโกมันจิ้มนม
ใส่เนี่ยหยิบนมสดมาเนี่ย
นี่อยู่นี่นมสด
อ๋อเห็นแล้ว จ้าน้องเนยมาเลยครับน้องเนยชาไทยนมสด
โอเคโอเคเดี๋ยวนะคะ อ้าวให้ลูกสาวสายแล้ว น้องบอลน้องบอลกินหยัง
โกโก้จ้า ครับ
โอเค
ขอด้วยจ้า โอเลี้ยง
นี่ลูกสาว
ลูกล้อไหมครับ เอายกเลยเหรอ จัดไป
ของน้องเนยก่อนน้องเพนก่อน จ้าจ้า น้องเพน
จ้าลูกสาว โดนน้ำแม่หน่อย1 2 3 4ลูก80ขอบคุณครับ
อ้าวน้องเพนกินอะไร
กินแล้วน้องน่ะ
เออว่ะ
น้องเพน
กินได้น้องมันว่ะกินแม่ปลาโก
นี่เลย
เฮ้ยจับงานก็พี่
น้ำแข็ง
ฮะ โอ้ ตันแกงตันแกงถา เยี่ยมลูกค้า ลูกค้าร้ายครับ ลูกค้าได้ตาน้ำแข็งถา
น้องบอลน่ะนะยังไม่ได้เลยนะ
เป็นไรผู้การบอลมีรถมา ตอนไหนก็ได้
เดี๋ยวนะบอลนะแป๊บนึงพอล้างแก้วด้วยแก้วโอเลี้ยงไม่มี อันนี้ล้างเลยแก้วชาม
สั่งไปแล้วมีตังค์จ่ายเปล่าไม่รู้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร พี่รู้จักออฟฟิศอยู่น้องบอล
<laughs> เพ่นหยิบมาเลยนะ
กินเยอะสุด
เออ
เอาเลยนะกินเลยกินเลยกินเลย
ใส่นม
เออพี่บีบ
ใส่บีบนมไว้สั่น
นมไปอันนึงอยู่หันนะบีบใช่ไหม บีบแล้วลูกค้ามาพี่วันเลยวางเลยอ่ะ
พี่ดี ละ
อายเขา
เอาไปก่อน
นี่ของน้อง ลูกค้าไปก่อนไหมบอรัดคิวเขาเจ้าก็ได้สัตว์
น้องบอล
ก็
ค่ะน้ำมาแล้ว
น้องเป็นได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ห่วยห่วยห่วย
ไอ้ดะ จ้า
ค่ะ
จ้าจ้ากินแล้วพาน้องไปเล่นวัดเด้อ
บอลบอล
ของน้องบอล โอเลี้ยง ยกล้อ แล้วก็ของน้องเนยชาไทยนมสด
น้องเนยมาแต่ไหน
มา
น้องเนยมันมาแต่นานแล้วนะคะ
เมื่อกี้นี่แหละมาหลังน้อง
จ้าจ้า มาพรคนของน้องเนยเลย
ได้ครับ
อ่ะ นี่ของน้องบอล
เต็มครับคลิปนี้ยาวหน่อย น้องเนยได้แล้ว
เทเป็นไหมเนี่ย มาคนของน้องบอล
เอาชาไทยแก้วใหญ่แก้วครับ
ครับผม ได้ครับ
แก้วใหญ่นะคะ
ไม่ต้องหวานมากนะครับ
ครับผม
บานมันโอเคค่ะ
ไม่ต้องหวานมาก
ไม่ต้องหวานมาก <laughs> ครับ <coughs> ครับน้องนนท์
<laughs> หัวเร้อน
น้องเนยได้แล้ว จ้า นนท์แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่บอลไปส่ง แก้วใหญ่ ได้แล้วครับผู้การบอล ครับผม มาก่อนเพื่อนได้ทีหลังเพื่อน การบอลไม่รีบ
แซมเลยน้องบอลไม่ได้ซัก
แม่ฟ้านม ฟ้านม
โดนหมดเลยตะกี้ลูกค้าเยอะจัด น้องหวานสุดของตัวเอง
ครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย